ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
เมื่อครู่ก่อนเซี่ยเฉียวหยานได้เห็นกระบวนการที่เกิดอย่างชัดเจน ทำให้ตอนนี้ในจิตใจของนางวงเวียนอยู่กับภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างไม่รู้จบ เมื่อครู่เจ้าถ่ายเทพพลังอันบริสุทธิ์เข้าสู่แปดก้อนกลุ่มสาระละลายย่อยทำให้กระบวนการเข้าปะทะมีความรุนแรงยิ่งขึ้นส่งผลให้แรงเสียดทานทบทวีความรุนแรงก้อนกลุ่มสารละลายที่กระจัดกระจายตัวอยู่จะได้รับอำนาจพลังจากแรงเสียดทานที่รุนแรงเป็นทวีคูณจนสามารถรวมเข้ากับก้อนกลุ่มสารละลายขนาดเล็กเหล่านั้นได้ การสกัดกลั่นที่สร้างความร้อนในระดับสูงมากจะส่งผลให้ทั้งหมดเกิดการละลายตัวซึ่งเจ้าได้ควบคุมพลังจากแรงเสียดทานที่รุนแรงให้ผสานเข้ากับก้อนกลุ่มสารละลายเหล่านั้นอีกครั้งทำให้พวกมันได้ยกระดับคุณภาพสูงขึ้น เซี่ยเฉียวหยานสังเกตเห็นเศษส่วนขนาดเล็กในเตาหลอมจำแลงของเฉินเซี่ยงซึ่งมันเป็นเศษผลึกแข็งที่มีสีสันและขนาดเหมือนกับสารละลาย แท้จริงแล้วมันก็คือสารละลายที่กำลังแข็งตัว ไม่เลวเลยนี่ เฉินเซี่ยงกล่าวยิ้มยิ้มแน่นอนว่าการปรุงยาในครั้งนี้เขาตั้งใจที่จะให้ชูวงชิงได้เรียนรู้เนื่องจากหญิงงามนางนี้มีความสนใจในกฎแห่งการสกัดกลั่นอันแข็งแกร่ง เฉินเซี่ยงปลดปล่อยเปลวเพลิงให้ลุกท่วมเศษผลึกแข็งเมื่อมันถูกเปลวเพลิงแผดเผาจึงเริ่มส่องแสงสีทองจางๆจากนั้นเฉินเซี่ยงใช้แรงกดดันที่รุนแรงทำให้รวมกันเป็นก้อนกลุ่มเดียวซึ่งกระบวนการนี้มีความรวดเร็วยิ่ง หลังจากการรวมก้อนกลุ่มเสร็จสิ้นเฉินเซี่ยงขับเคลื่อนทักษะกลั่นสวรรค์แยกก้อนกลุ่มผนึกให้กลายเป็นแปดก้อนกลุ่มย่อยเห็นเช่นนั้นเซี่ยเฉียวหยานพลันต้องตกตะลึงเพราะนางรู้ดีว่าเขาจะทำในวิธีการเดิม ครั้งครั้งที่สอง เซี่ยเฉียวหยานกล่าวด้วยเสียงต่ำสีหน้าเคร่งขรึม นางสังเกตไปที่ใบหน้าของเฉินเซี่ยงจึงตระหนักได้ว่าขณะนี้เขามีความกดดันอยู่ไม่น้อย เฉินเซี่ยงหายใจเข้าลึกๆแล้วจึงเป่าปากเพื่อสร้างความผ่อนคลายให้กับตนเองหลังจากนั้นเขาก็เริ่มขั้นตอนการสร้างแรงเสียดทานครั้งที่สอง แปดก้อนกลุ่มผลึกแข็งพุ่งเข้ากระแทกกันปรากฏให้เห็นแสงกระพริบพร้อมกับเสียงระเบิดดังขึ้นกึกก้อง ด้วยความรุนแรงของการปะทะก่อให้เกิดเสียงระเบิดที่เล็ดลอดออกมาจากการป้องกันพลังมิติ แสงที่ปรากฏจากการปะทะกันของก้อนกลุ่มพลังสมุนไพรที่กล้าแกร่งนั้นมีความร้อนสูงเซี่ยเฉียวหยานจำต้องใช้มือปิดดวงตาคู่งามนั้นเอาไว้ในทันทีมิฉะนั้นดวงตาของนางอาจจะได้รับบาดเจ็บ เมื่อนางลดมือต่ำลง จึงได้แลเห็นแสงเรืองรองสีทองอร่ามจากเตาหลอมจำแลง ครู่ต่อมาแสงเรืองรองค่อยๆเจือจางลงทำให้นางเห็นสารละลายในลักษณะหยดน้ำขณะที่มันกำลังแข็งตัวตกผลึกอย่างช้าๆเฉินเซี่ยงจึงได้รวบรวมพวกมันทั้งหมดเข้าด้วยกันกลายเป็นก้อนกลุ่มเดียว ก้อนกลุ่มผลึกแข็งนี้มีความใกล้เคียงกับการปรุงยาในครั้งก่อนเฉินเซี่ยงจึงคิดว่าการควบแน่นมันในตอนนี้จะทำให้มีคุณภาพเกือบเทียบได้กับครั้งก่อนเขาคิดว่ามันมาจากการควบคุมที่ดีเยี่ยม ดังนั้นการยกระดับด้วยแรงเสียดทานอีกครั้งจะไม่มีปัญหาสำหรับเขา ทางด้านเซี่ยเฉียวหยานนั้นกำลังคาดเดาว่าขั้นตอนต่อไปจะเป็นการควบแน่นเป็นเม็ดยาของเฉินเซี่ยง ยังเหลือเวลาอีกครึ่งชั่วยามสินะ เฉินเซี่ยงกล่าวขึ้น ใช่ นางกล่าวตอบพร้อมพยักหน้า เฉินเซี่ยงขับเคลื่อนทักษะกลั่นสวรรค์แบ่งแยกก้อนกลุ่มผลึกแข็งให้เป็นแปดก้อนกลุ่มย่อยจากนั้นผสานพลังเทพเต๋าหยวนที่รุนแรงลงไป นี่เจ้ากำลังจะยกระดับคุณภาพอีกครั้งอย่างนั้นหรือ เซี่ยเฉียวหยานกล่าวถามด้วยน้ำเสียงตื่นตะลึง ไม่ต้องกังวลมันจะไม่มีปัญหาใดๆเตรียมพร้อม ขาดคำของเฉินเซี่ยงแปดก้อนกลุ่มผลึกแข็งในเตาหลอมจำแลงจึงพุ่งเข้ากระแทกกันก่อเกิดเป็นประกายแสงครั้นจึงสาดส่องแสงจ้ารอบทิศทาง เมื่อแสงจ้าค่อยๆลดระดับลงจะเห็นได้ว่าแขนเสื้อของเฉินเซี่ยงพองตัวอันเนื่องมาจากท่อนแขนของเขากำลังขยายขนาดเขากำลังปลดปล่อยพลังเทพเต๋าหยวนจำนวนมหาศาลเข้าสู่เตาหลอมจำแลงอย่างต่อเนื่องไม่รู้จบสิ้น หลังจากนั้นเฉินเซี่ยงได้ผ่อนลมหายใจยาวออกมาเริ่มการรวบรวมเศษผลึกแข็งที่กระจายตัวให้กลายเป็นก้อนกลุ่มเดียวกัน ขั้นตอนสุดท้าย เฉินเซี่ยงแค่นเสียงอีกครั้งฉับพลันปรากฏแผ่นภาพหยินหยางด้านล่างพื้นเตาหลอมจำแลงมันเริ่มการหมุนตัวพร้อมกับปลดปล่อยลวดลายจิตวิญญาณออกมาไม่รู้จบ ลวดลายจิตวิญญาณที่ปรากฏนั้นถักทอกันกลายเป็นห่วงโซ่รายล้อมรอบก้อนกลุ่มผลึกแข็งก่อนจะพันตัวกอดรัดไว้ เซี่ยเฉียวหยานจ้องมองไปยังแผ่นภาพหยินหยางที่กำลังหมุนวนด้านล่างเตาหลอมจำแลงด้วยอาการตกตะลึงนางนิ่งงันไปชั่วขณะครั้นจึงกล่าวน้ำเสียงต่ำว่านี่เป็นวิธีสกัดกลั่นในรูปแบบของทักษะโอสถไร้จำกัดวิธีการที่เจ้ากำลังทำอยู่เรียกกันว่ากฎแห่งการสกัดกลั่นผสานเทวะ เจ้าอย่างถึงมันได้อย่างไร เดิมทีข้าใช้เวลาค่อนข้างนานเพื่ออย่างถึงมันแต่เจ้า ต่อให้มีผู้ถ่ายทอดให้โดยตรงแต่การอย่างถึงย่อมไม่ง่าย ส่วนเจ้ากลับใช้มันได้อย่างชำนาญและเกือบจะเสร็จสิ้นได้ในทันที ก่อนหน้านี้เฉินเซี่ยงเรียกวิธีการนี้ว่ากฎแห่งการสกัดกลั่นไร้จำกัดเมื่อได้ยินเช่นนั้นเขาจึงกล่าวยิ้มยิ้มพร้อมขึ้นว่าข้าอย่างถึงมันด้วยความบังเอิญแต่ข้าไม่ได้ใช้งานมันมานานมาก แน่นอนว่าการใช้งานในครั้งนี้มีความแตกต่างจากครั้งอดีตอย่างยิ่งเพราะข้ามีความก้าวหน้ากว่าเดิมมากแล้ว ในตอนนี้เฉินเซี่ยงทำความเข้าใจได้แล้วว่าทักษะโอสถไร้จำกัดกับทักษะกลั่นสวรรค์มีความเกี่ยวข้องกันเนื่องจากสกัดกลั่นไร้จำกัดที่เขาอย่างถึงนั้นเป็นวิธีการภายใต้ทักษะกลั่นสวรรค์แต่ทว่าเขาไม่ค่อยได้ใช้งานมันเท่าไหร่นัก มันเป็นเพราะการควบแน่นเม็ดยาครั้งนี้ไม่ได้ใช้กระจกเทพหกวิธีเป็นตัวช่วย ทำให้เขาจะต้องใช้งานวิธีการนี้ แก่นเทพสังหารชีวิตที่เฉินเซี่ยงได้บ่มเพาะมานั้นมีอำนาจพลังแห่งหยินหยาง ดังนั้นการใช้งานสกัดกลั่นไร้จำกัดจะทบทวีความรุนแรงช่วยให้การควบแน่นเม็ดยามีความรวดเร็วยิ่ง ในตอนนี้เซี่ยเฉียวหยานเสร็จสิ้นการปรุงยาของนางแล้วซึ่งนางได้รับเม็ดยาตราประทับแห่งเต๋าจำนวนห้าเม็ด นางรู้ชัดว่าตนเองจะพ่ายแพ้อย่างแน่นอนเนื่องจากการปรุงยาของเฉินเซี่ยงในครั้งนี้มีความราบรื่นกว่าครั้งก่อนอย่างยิ่ง ไม่นึกเลยว่าหลังจากที่เข้าสู่ขอบเขตแกนเต๋าจะทำให้อำนาจพลังกล้าแกร่งได้เช่นนี้ เฉินเซี่ยงยิ้มขึ้นซึ่งการแข่งขันปรุงยากับเซี่ยเฉียวหยานในครั้งก่อนเขายังอยู่ในขอบเขตเต๋าหยวนเพียงเท่านั้น สำหรับปัจจุบันเฉินเซี่ยงไม่ได้รับการส่งเสริมจากพลังในขอบเขตแกนเต๋าเพียงอย่างเดียวแต่ด้วยประสบการณ์การปรุงเม็ดยาตราประทับแห่งเต๋าที่ชำนาญมากยิ่งขึ้นจึงช่วยให้การปรุงยาด้วยเต๋าหลอมจำแลงเป็นไปอย่างราบรื่น ก่อนเวลาหนึ่งชั่วยามจะสิ้นสุดลงด้านในเตาหลอมจำแลงได้ปรากฏเม็ดยาสีทองอ่อนพื้นผิวของเม็ดยากำลังสะท้อนแสงระยิบระยับด้วยลวดลายจิตวิญญาณที่โปร่งใส ในที่สุดก็สำเร็จ เฉินเซี่ยงหัวเราะขึ้นเขาเช็ดเหงื่อที่อาบชโลมทั่วใบหน้าจากนั้นจึงถอนพลังเต่าทมิฬออกจากเตาหลอมจำแลง ข้าแพ้แล้ว เซี่ยเฉียวหยานกล่าวขึ้น นางรับรู้ผลได้ทันทีเนื่องจากนางได้ประจักษ์ถึงวิธีการต่างๆของเฉินเซี่ยงด้วยตาตนเอง เฉินเซี่ยงอยู่ในขอบเขตแกนเต๋าเท่านั้นและด้วยหลักฐานพลังระดับนี้แต่สามารถปรุงเม็ดยาตราประทับแห่งเต๋าคุณภาพสูงได้ย่อมสร้างความพรั่นพรึงให้แก่เซี่ยเฉียวหยาน ทดสอบค่าคุณภาพสักหน่อยไหม เฉินเซี่ยงกล่าวยิ้มยิ้ม เอาสิ เซี่ยเฉียวหยานนำแผ่นขายพลังออกมาพร้อมกับรับเม็ดยามาจากเฉินเซี่ยงจากนั้นจึงวางลงยังช่องติดตั้ง ค่าคุณภาพของเม็ดยาได้ปรากฏขึ้นอย่างฉับพลันแม้ว่านางจะรู้ว่าเม็ดยาของเฉินเซี่ยงจะต้องมีคุณภาพสูงกว่าการปรุงในครั้งก่อนแต่นางก็ไม่คาดฝันว่ามันจะมีค่าคุณภาพถึง สองหมื่นหนึ่งพัน หน่วย ครั้งก่อนมันยังเป็นเม็ดยาที่ไม่สมประกอบแต่ในที่สุดข้าก็สามารถกลั่นปรุงจนเป็นเม็ดยาที่สมบูรณ์ เฉินเซี่ยงปาดเหงื่อบนหน้าผากแน่นอนว่าการปรุงยาครั้งนี้ของเขาไม่ใช่เรื่องที่ผ่อนคลาย ขายให้ข้าได้หรือไม่ เซี่ยเฉียวหยานกล่าวเจ้าเอ่ยราคามาได้เลย ข้าจะยกให้ท่านเพราะข้ารู้ว่าท่านต้องการจะเก็บมันเอาไว้เป็นที่ระลึกเฉินเซี่ยงยิ้มขึ้น อื้มสำหรับข้าแล้วมันถือเป็นสมบัติล้ำค่านี่เป็นการตกผลึกของเม็ดยาแห่งเต๋าเซี่ยเฉียวหยานกล่าวก่อนจะจ้องมองไปยังเม็ดยาที่กำลังฉายแสงเรืองรองอยู่บนฝ่ามืองามของนาง ข้าขอบคุณเจ้ามาก เสียวเฉียวหยานกล่าวเจ้าคงจะเหนื่อยมาก ดังนั้นเจ้าสมควรพักผ่อนก่อนแน่นอนว่าข้าไม่กลับคำพูดครั้งหน้าข้าจะมาหาเจ้าเพื่อถ่ายทอดทักษะโอสถไร้จำกัด ตกตกลง เฉินเซี่ยงยิ้มก่อนจะเดินไปส่งนางที่หน้าประตู เฉินเซี่ยงค่อนข้างอยากรู้เห็นเกี่ยวกับทักษะโอสถไร้จำกัดแต่จะอย่างไรก็ตามเขาเชื่อมั่นว่าทักษะกลั่นสวรรค์จะต้องมีความแข็งแกร่งกว่าทักษะโอสถไร้จำกัดอย่างแน่นอน อีกทั้งสกัดกลั่นไร้จำกัดที่เขาได้ใช้งานเมื่อครู่ก็เป็นสิ่งที่ได้เรียนรู้มาจากทักษะกลั่นสวรรค์ นอกจากนี้เขายังต้องการจะรู้ให้ได้ว่าใครเป็นผู้สร้างทักษะกลั่นสวรรค์ซึ่งใครคนนั้นย่อมต้องเป็นผู้ที่แข็งแกร่งอย่างที่สุดแม้ว่าจะอยู่ในยุคปฐมกาลแห่งความโกลาหลแต่เขายังไม่พบเจอผู้เชี่ยวชาญการปรุงยาที่เรียนรู้ทักษะกลั่นสวรรค์บางทีอาจจะไม่มีใครรับรู้ถึงการมีอยู่ของทักษะกลั่นสวรรค์เลยก็เป็นได้ หลังจากการแข่งขันปรุงยาเฉินเซี่ยงพักได้ผ่อนเป็นเวลาสองวันสำหรับการกลั่นปรุงเม็ดยาที่มีคุณภาพสูงเช่นนี้ถือเป็นการท้าทายตัวเองเท่านั้นแต่มันก็ทำให้เขาเหน็ดเหนื่อยอย่างยิ่งจนต้องใช้เวลาถึงสองวันกว่าจะฟื้นตัวในระดับสมบูรณ์ ในปัจจุบันเฉินเซี่ยงได้รับบ่อน้ำเทพพิพรังสังสรรค์ทำให้เขาไม่จำเป็นต้องควบแน่นมุกสารสร้างเพื่อคัดลอกสมุนไพรเนื่องจากเขาสั่งให้ชูหงชิงทลองใช้มุกสารสร้างเจือจางกับน้ำในบ่อเทพพิพรังสังสรรค์แล้วจึงใช้เพาะปลูกมันสามารถส่งผลให้สมุนไพรมือการเจริญเติบโตที่เร็วขึ้น ตอนนี้เขามีสมุนไพรส่วนผสมเม็ดยาจือหยวนเป็นจำนวนมากตราบใดที่เขาเก็บตัวปรุงยาก็จะได้รับเม็ดยาในจำนวนมาก เฉินเซี่ยงออกจากที่พักในอาคารชีวานิรันดร์มายังเฉียนจวงชีวานิรันดร์เขาต้องการจะสอบถามว่าคฤหาสน์ที่ซื้อไว้นั้นจะสามารถย้ายเข้าไปได้เมื่อไหร่หลังจากที่เขาได้พบและพูดคุยกับชายชรา จึงได้รู้ว่าตอนนี้สามารถย้ายไปอาศัยที่นั่นได้แล้วเพียงแต่เขตใหม่ของเมืองยังก่อสร้างไม่เสร็จสมบูรณ์และยังต้องใช้เวลาอีกหลายวัน สำหรับเขตเมืองที่กำลังก่อตั้งนั้นจะต้องมีความเงียบเหงาอย่างแน่นอน ดังนั้นชายชราจึงไม่แนะนำให้เฉินเซี่ยงย้ายไปที่นั่นในตอนนี้เนื่องจากเฉียนจวงมหาอำนาจทั้งสามมีจุดประสงค์ในการสร้างเมืองก็เพื่อที่จะให้ผู้เชี่ยวชาญมารวมตัวกันและแลกเปลี่ยนกันอย่างพลุกพล่านมีชีวิตชีวา แต่เฉินเซี่ยงไม่สนใจในคำแนะนำนั้นเพราะเขาตั้งใจว่าจะไปเก็บตัวเพื่อผลิตเม็ดยาจือหยวนในจำนวนมากเมื่อถึงเวลาที่เมืองใหญ่ได้เปิดตัวเขาจะเปิดขายเม็ดยาเช่นกัน สามเฉียนจวงมหาอำนาจสร้างเมืองใหญ่แห่งนี้ขึ้นมาโดยเล็งเห็นถึงผลกำไรจากผู้เชี่ยวชาญที่มีความมั่งคั่ง ดังนั้นจึงขายตัวอาคารและสิ่งปลูกสร้างในราคาสูงหลายพันล้านหยกแน่นอนว่าตัวเงินจำนวนนี้ถือเป็นมูลค่ามหาศาลสำหรับพื้นที่ด้านนอกแต่ที่นี่จะไม่ถือว่ามันมีมูลค่ามหาศาลอย่างไรนัก อย่างไรก็ตามเฉินเซี่ยงยังวางแผนที่จะซื้อสูตรการปรุงและสมุนไพรส่วนผสม ดังนั้นเขาจะต้องเตรียมเงินหยกไว้เป็นจำนวนมาก เฉินเซี่ยงเดินทางออกจากเฉียนจวงชีวานิรันดร์ผ่านข่ายพลังเคลื่อนย้ายเขามาถึงเขตเมืองอันเงียบเหงาเปล่าเปลี่ยว มองเห็นตัวอาคารใหญ่โดยรอบที่ส่วนใหญ่ยังก่อสร้างไม่สมบูรณ์ เฉินเซี่ยงเดินตามแผนที่ไปเรื่อยๆเพียงไม่นานเขาก็มาถึงคฤหาสน์ของตนเองที่ซื้อไว้ซึ่งพื้นที่ด้านหน้าเป็นหน้าร้านสูงสิบหกชั้นตั้งเรียงติดกันสิบคูหาส่วนด้านหลังจะเป็นคฤหาสน์ที่ตั้งอยู่บนเนินเขา คฤหาสน์ที่ขายแล้วจะมีการติดตั้งข่ายพลังอันเป็นมาตรการป้องกันและข่ายพลังชนิดต่างๆที่อำนวยความสะดวกอย่างเช่นข่ายพลังที่ระงับเสียงดังจากด้านนอกเพื่อทำให้ด้านในไม่ถูกรบกวน เฉินเซี่ยงเปิดประตูของหน้าร้านด้วยตระหยกก่อนจะเดินเข้าสำรวจซึ่งด้านในได้ถูกตกแต่งไว้อย่างหรูหราหลังจากนั้นเขาก็กลับออกมาพร้อมกับเดินต่อไปยังคฤหาสน์บนเนินเขาทางด้านหลังก่อนจะเลือกที่พักของตนเอง ตอนนี้มีเขาอาศัยอยู่ในละแวกนี้เพียงคนเดียวแต่แน่นอนว่าอีกไม่นานมันจะพลุกพล่านด้วยผู้คน จะต้องใช้เวลาปรุงเม็ดยาจือหยวนอีกหลายวันไม่รู้เลยว่าเมื่อถึงเวลาที่เมืองเสร็จสมบูรณ์จะมีผู้คนเข้ามามากน้อยแค่ไหน เฉินเซี่ยงกังวลอยู่เล็กน้อยเพราะหากว่าเมืองแห่งนี้เงียบเหงาการทำธุรกิจของเขาก็จะเป็นเรื่องยาก ท่านเตรียมจะเปิดขายเม็ดยาจื่อหยวนอย่างนั้นหรือ ชูหงชิงถามขึ้น แน่นอนไม่มีเม็ดยาชนิดใดเหมาะสมไปกว่านี้แล้วตอนนี้พวกเราจะต้องกลั่นปรุงมันกักตุนเอาไว้จำนวนมากเพราะข้ายังสามารถกินมันเพื่อฝึกฝนได้เฉินเซี่ยงกล่าวยิ้มยิ้ม ชูหงชิงและหยางเซียงหยินออกมาจากพระราชวังหยกก่อนจะเดินสำรวจคฤหาสน์ของเฉินเซี่ยง พื้นที่ไม่เล็กเลยจริงๆชูหงชิงกล่าวทัศนียภาพโดยรอบก็ล้ำเลิศข้าสงสัยว่าเมืองนี้จะมีกำแพงหรือไม่เนื่องจากด้านหลังคฤหาสน์เป็นเทือกเขาขนาดใหญ่ เฉินเฉินเซี่ยงกล่าวเจ้ากังวลว่าในนั้นจะมีอสูรร้ายสินะ ชูหงชิงแลบลิ้นใส่ก่อนจะนำเตาปรุงยาออกมาตั้งกลางลานหญ้าไม่ว่าอย่างไรที่นี่จะมีแค่พวกเขาทำให้ไม่มีผู้ใดมารบกวนการปรุงยาของนาง อีกทั้งตัวนางชื่นชอบการปรุงยาในสภาพแวดล้อมอันเป็นพื้นที่เปิดกว้าง เฉินเซี่ยงนำเตาปรุงยาออกมาเช่นกันเขาเริ่มต้นการปรุงเม็ดยาจื่อหยวนเนื่องจากต้องเร่งมือเพื่อให้คุ้นเคยกับขั้นตอนการปรุงเม็ดยาชนิดนี้ตราบใดที่เขาคุ้นเคยถึงขั้นตอนเขาจะสามารถกลั่นปรุงมันด้วยพลังจากดวงตาได้และนั่นจะเป็นเรื่องที่ผ่อนคลายอย่างยิ่ง หลายวันผ่านไปเฉินเซี่ยงและชูหงชิงกลั่นปรุงเม็ดยาจื่อหยวนรวมกันได้มากกว่าห้าร้อย เม็ด เมื่อหยางเซียงหยินกลับเข้ามาจากด้านนอกจึงกล่าวขึ้นว่าตอนนี้เริ่มมีผู้คนหลั่งไหลกันเข้ามาจนเริ่มพลุกพล่านแล้วโดยเฉพาะศูนย์กลางว่ากันว่าผู้ที่สามารถซื้อคฤหาสน์และหน้าร้านขนาดใหญ่ในเมืองนี้ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นขุมกำลังอย่างนิกายใหญ่และตระกูลชั้นสูงซึ่งบางขุมกำลังได้ย้ายมายังที่นี่ทั้งหมดเพื่อลงหลักปักฐาน สามเฉียนจวงมหาอำนาจมีความน่าเชื่อถืออย่างยิ่งทำให้ผู้คนล้วนมั่นใจและขุมกำลังบางแห่งกล้าตัดสินใจทุ่มเงินจำนวนมหาศาลเพื่อย้ายถิ่นฐานมายังที่นี่แน่นอนว่าขุมกำลังล้วนนำพาบุคลากรคนสำคัญมาที่นี่ทั้งหมดด้วยวิธีการนี้ต่อให้พวกเขาถูกบุกโจมตีก็จะไม่ทำให้ความแข็งแกร่งของขุมกำลังลดลง เฉินเซี่ยงกำลังนึกย้อนกลับไปในถ้อยคำของเทพวิญญาณแห่งเต๋าสวรรค์ที่บอกว่าเฉียนจวงมหาอำนาจทั้งสามได้พัฒนาจนมีความน่าพรั่นพรึงจนทำให้สมดุลแห่งของโลกสูญเสียส่งผลให้เฉียนจวงมหาอำนาจถูกทำลายล้างลงในที่สุด ในยามนี้เขาได้รับรู้ถึงอิทธิพลของเฉียนจวงมหาอำนาจทั้งสามแล้วว่าน่ากลัวอย่างไรหากโลกทั้งใบถูกปกครองโดยพวกเขาจะเกิดอะไรขึ้นบ้างคงเป็นเรื่องยากจะจินตนาการได้ นายท่านเจียงเซียนกำลังตามหาตัวท่านไปทุกที่เขาหมายจะเชิญท่านไปที่งานชุมนุมครบรอบวันเกิดขององค์ผู้นำตระกูลเจียงข้าได้ยินเรื่องนี้มาตอนที่ออกไปข้างนอกว่ากันว่ามีขุมกำลังจำนวนไม่น้อยที่เข้าร่วมการชุมนุมครั้งนี้จะต้องคับคั่งด้วยผู้คนอย่างแน่นอนหยางเซียงหยินกล่าวตระกูลเจียงก็มีคฤหาสน์หลังใหญ่อยู่ที่นี่ด้วยเช่นกัน เฉินเซี่ยงเกือบลืมเรื่องนี้ไปสนิทเขากล่าวยิ้มยิ้มขึ้นว่าข้าจะไปพบเขาแท้จริงแล้วชายคนนี้กลับมีขุมกำลังที่แข็งแกร่งมาก เมืองใหญ่ที่ก่อตั้งขึ้นมาจะแบ่งเขตปกครองโดยสามเฉียนจวงมหาอำนาจภายใต้กฎเกณฑ์ที่กำหนดไว้จะไม่มีขุมกำลังฝ่ายใดกล้าอาละวาดหากจะต่อสู้กันพวกเขาจะต้องออกไปต่อสู้กันด้านนอกเมืองเท่านั้น ชูหงชิงและหยางเซียงหยินได้ติดตามไปกับเฉินเซี่ยงพวกนางกลับเข้าสู่พื้นที่ของแหวนมิติซึ่งปัจจุบันมันได้หลอมรวมและอยู่ในโลกทะเลเทพของเฉินเซี่ยง เฉินเซี่ยงออกจากคฤหาสน์ของตนได้เพียงไม่นานเขาก็ได้พบกับเจียงเซียน ก่อนหน้านี้เจียงเซียนได้พูดถึงเรื่องลานประลองการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่ของเมืองนี้เมื่อเข้าร่วมการต่อสู้จะมีรางวัลมากมายยิ่งไปกว่านั้นเฉียนจวงมหาอำนาจทั้งสามจะเปิดรับการเดิมพันอย่างเป็นทางการสำหรับผู้ที่ต้องการเสี่ยงโชค เฉินเซี่ยงจึงมาที่ลานต่อสู้อันยิ่งใหญ่ทำให้เขาได้พบกับเจียงเซียน เจียงเซียงกำลังเฝ้าดูการต่อสู้บนเวทีที่มีความกว้างนับพันจังมีหลายคนที่กำลังต่อสู้กันอย่างดุเดือดเป็นผู้เชี่ยวชาญสิบคนที่อยู่ในขอบเขตแกนเต๋าและเมื่อพวกเขาเหล่านั้นปลดปล่อยพลังจากตราประทับแห่งเต๋าจึงปรากฏเป็นสีสันพรั่งพราวดูตื่นตาอย่างแท้จริง พี่ชายเจียง เฉินเซี่ยงเดินมาตบไหล่ทักทายด้วยรอยยิ้ม เจียงเซียนจดจ่ออยู่กับการต่อสู้จึงไม่ได้สังเกตเห็นว่าเฉินเซี่ยงมานั่งอยู่ข้างจนกระทั่งเฉินเซี่ยงตบไหล่จึงรับรู้ พี่ชายเฉินเจียงเซียนอุทานด้วยความประหลาดใจเป็นสุขข้าตามหาท่านไปจนทั่ว ไม่รู้เลยว่าท่านหายตัวไปไหน ในที่สุดก็ได้พบท่านเสียที
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ